ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม และวันนี้คุณก็อยู่กับโทนี่ซังยอดนักตีกอล์ฟ และวันนี้ผมก็จะมาเล่นในโหมด PVP นะครับทุกคน เพราะว่า เห็นในโฆษณามันน่าสนใจอ่ะ ผมก็เลยโหลดมาเล่น เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็มาเริ่มเกมกันเลยอ่ะ Let's go สวัสดีนาย ผมคือโทนี่ซัง ผมคือโทนี่ซัง มาดูกันว่าผมจะสุ่มเจอใครกันนะครับทุกคน โอ้แม่สาวน้อย ดูแววตาที่เธอมองผมสิ ก็มาเริ่มหนังที่หนึ่งกันเลยอะ ว้าว
오늘도 불타올라 볼까?
พ่อหนุ่มหน้ามนใจมุนถิ่น เอาไม่ใช่ มาเรื่องมันเลยอะ ป๊อปก็ให้ เปิดสวยอยู่นะ แต่นี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้น ป๊อปก็ให้ โอ้ไม่นะ ไม่ ไม่
아,
พลาดไปหน่อยนะ
방심 한 게 있 나?
ต้องดูนี่ ดูผมไว้ จำและนำไปใช้ โอ้ไม่นะ พลาดไปนิดนึงเหรอเนี่ย ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ ไม่หรอกนะ มันไม่มีทางลงหรอก เออ
아, 왜 이러 지?
ไงผมว่าแล้ว ปิดเกมกัน แล้วคว้าชัยชนะนี้มาซะ เออไม่นะ โอ้ใช่ ไม่ มันใช่แล้ว เย้ Very good man นายพลาดแล้วที่สุ่มมาเจอผม
언제나 승 리 뿐이야.
เพราะผมคือ โทนี่ซัง ยอดนักเล่นกอล์ฟ ตาแรกผ่านไป ตาที่สองก็เข้ามา ตาแรกยังไม่จูใจ ขออีกด่านเลยแล้วกัน ปั๊บก็ให้ ถือว่าเป็นการเปิดที่ดี และระยะนี้ ปั๊บก็ให้ ถือเป็นการตีที่สวย เช็คแรงลมแป๊บ ปั๊บก็ให้ จะลงไหม โอ้ ลงนะครับทุกคน เป็นการตีที่ดี และสวยมาก แต่ผมรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันต้องลง เพราะผมคือ โทนี่ซัง นักตีกอล์ฟ และระบบที่จะขาดไปไม่ได้นะครับทุกคน นั่นคือระบบกาชาครับ และวันนี้ผมจะทำการสุ่มอุปกรณ์ 10 กล่อง และ คอสตูมอีก 10 กล่อง มาดูกันว่าผมจะได้ของทองบ้างหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลย เย้ โอ้ กระตุกมากเลยอะ แต่การกระตุกไม่ใช่ปัญหา เพราะว่ายังไงซะ ผมก็จะได้ของทองมาครองครับทุกคน เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาประเดิมอันที่ 11 ก่อนเลย ปั๊บก็ให้ เฮ้ย ผมน่าจะมีโอกาสกล่องทองนะครับทุกคน เอาเลย จะได้ไหม จะได้ไหม แต่ไม่ต้องเสียใจไป เพราะว่ายังไงซะ ผมก็ยังมีสุ่มคอสตูมอีก 10 กล่อง มาดูกันว่าผมจะเกลือหรือเปล่า การโหลดที่นานบ่งบอกถึงเน็ตที่กาก โอเคละ มาลุ้นกันเลย อาจจะลุ้นหรือจะได้เกลือเหมือนอันเมื่อกี้หรือเปล่า มาดูกันเลย เปิด 10 กล่องครับ ไม่ต้องลุ้น โอ้ อันนี้ไม่รู้ว่ามันเกลือหรือเปล่า เพราะมันเป็นคอสตูมยังไงล่ะ สำหรับใครที่มือว่างนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เออซอยโยระเออ